สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เน็ทอยู่ที่ Blowering Dam รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียเหมือนเดิม camping ครั้งแรกของเรา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเน็ทอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว แล้ววันนี้เน็ทจะพาทุกคนมาตั้งแคมป์ค่ะ นี่คือการตั้งแคมป์ครั้งแรกของเน็ทกับพี่เมย์นะคะ ตื่นเต้นมาก แล้ววันนี้ก็เป็นวัน Christmas eve ด้วย แล้วเราก็จะข้ามคืนกันที่นี่นะคะ ตอนนี้เน็ทอยู่ที่ Blowering Dam Blowering Dam Blowering Blowering Dam
Blowering.
ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์เหมือนเดิมค่ะประเทศออสเตรเลีย ซึ่งห่างจากวากาวากาบ้านเนทประมาณแบบขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้ววันนี้ก็เป็นวัน Christmas eve เนทกับพี่เมย์ก็เลยอยากจะมาแบบตั้งแคมป์และนี่ก็คือ first time camping ของเน็ทแบบ camping จริงจังอะดูจากการแต่งตัวซะก่อนคือแบบว่า camping เวอร์ตอนนี้เนทกำลังเล็งอยู่ว่าเราจะตั้งแคมป์ตรงไหน คิดว่าจะตั้งตรงนี้แหละ ตรงที่พี่เมย์ยืนอยู่เพราะว่าถ้าเราตั้งแล้วเรานอนกันที่นี่ใช่ไหมคะตื่นเช้ามาปุ๊บ Morning View ของเราก็จะเป็นภาพนี้ ก่อนออกจากบ้านก็คือเช็คของทุกอย่างของเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูของในรถ ของทั้งหมดอยู่ในนี้ค่ะ เต็นท์อุปกรณ์ทำกับข้าวทุกอย่างมีหมดแต่ ไม่มีโต๊ะกินข้าว แล้วตอนนี้นางก็กำลังแบบว่า ซีเรียสมากหา shop อยู่น่าจะต้องขับรถไปหาซื้อโต๊ะปิกนิก แต่ก็ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนจะมี นั่นแหละค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ แต่ในว่าตอนนี้เนคิดว่าเนจะอยากจะเอาของลงจากรถก่อนตั้งของก่อนแล้วเดี๋ยวก็ขับรถไปหาซื้อโต๊ะปิกนิกกัน มันก็จะมีเมืองใกล้ๆ shop ใกล้ๆก็ห่างจากนี่ก็ประมาณสักยี่สิบสามสิบโลไม่เกินนี้ก็ยังไม่แย่ก็ยังโอเคโอเคไหม ตอนนี้เราตั้งตั้งเอาตั้งเต็นท์กันก่อนนะ
ลืมเอาโต๊ะมา
รู้แล้ว อุ้ย ปากซีดปากเสียวค่ะตอนนี้ หิวข้าวมากยังไม่กินข้าวเลย เราไปได้โต๊ะมาแล้วนะเพื่อนๆนี่ โชคดีนะที่เมืองมันอยู่ใกล้แล้วมันก็มี shop ที่นั่นแหละก็คือได้โต๊ะมาแล้วแต่ตอนนี้ขอกินข้าวกันค่ะ ไป shop โคมาได้ไก่มาหนึ่งตัวมีน้ำจิ้มไก่หนึ่ง สลัดนะคะ อาหารอิตาลีของเรา และนี่ก็คือพกเชฟมาด้วยนะจ๊ะพกเชฟมาด้วย ตอนนี้ก็กินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ค่อยไปเล่นน้ำ พอตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวอะสามสิบสองสามสิบสามองศาได้มั้งคือแบบร้อนมาก แต่บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่อิตาลีสลัดของเรานะคะ มองเห็นไหม ว้าว นี่ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วค่ะ พร้อมเล่นน้ำแล้ว ก็วันนี้เอา paddle board มาเอง เป็นแบบปั๊มลม เดี๋ยวสลับกันปั๊มนะ ไม่ต้องห่วงเลย เราจะลงไปเล่น paddle board กันตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวนี้กับพี่เมย์จะยกเก้าอี้ย้ายไปนั่งตรงนู้นกัน แล้วก็เล่นน้ำกันชิวๆ เย้ พี่เมย์สู้ๆ เราจะมาพูดใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Blowering Dam
Blowering Dam
Blowering Dam Blowering Blowering Dam
Blowering Blowering Dam
เป็นจุดที่แบบว่าสำหรับนี้คือวิวสวยมาก เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นแบบ เป็นภูเขาเนาะ คือตรงเนี้ยเป็น
เป็นเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วเป็น National Park แล้วอะ
ใช่ เป็น นั่นแหละ ชื่อว่า Kosciuszko Kosciuszko นี่คือเป็นภูเขาเนาะที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วในออสเตรเลีย แล้วตรงนี้ก็คือเหมือนเป็น National Park แล้วก็มีเขื่อนอยู่ตรงนี้ แล้วเขื่อนตรงนี้ก็จะมีจุดตั้งแคมป์เยอะมากแล้วเนกับพี่เมย์ก็เลือกจุดนี้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะมาก็ได้นะคะ คนที่จะมาก็คือต้องเข้าไป book เหมือนไปจองที่เหมือนไป book โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปจองค่าเข้าเฉยๆค่า entry entry fee
เออเออ เออ จะมีห้องน้ำสาธารณะให้แต่ว่าเป็นส้วมหลุมนะคะ ไม่ไม่มีห้องอาบน้ำส่วนใหญ่ที่มาเขาก็จะเป็นรถบ้านกันทั้งนั้นเลยเขาก็เตรียมพร้อม แต่เรามาแค่เต็นท์อันเดียวเพราะว่าเรามาคืนเดียวพรุ่งนี้เราก็กลับแล้วค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็จริงๆมันก็เย็นแล้วเนาะแต่ว่ามันยังแดดมากอยู่เดี๋ยวนี้กับพี่เมย์จะขอตัวไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ และเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำเนื้อย่างกินกัน <laughs> ไป
เอารัดข้อเท้าไว้ เอาเสื้อชูชีพไหม
Dinner time ไหนวันนี้ไปทำอะไรคะ
มีสเต็กค่ะ lamb cutlet แล้วก็มีสลัดของน้อง
ว้า
แล้วก็
ว
ผลไม้นิดหน่อย แล้วก็กุ้งเผา
ไหน
กุ้งเผายังไม่ได้ลงเตาเดี๋ยวเตา
โอเค
แล้วจะกินมิโซะซุปหรือเปล่า
ใช่ เบฟกินคนเดียวอ่ะ อืม อืม แกะน้อย ว้าว
Rare หรือว่า medium rare คะ
Medium rare อ่ะ อืม อืม Good morning ค่ะทุกคน Morning vibe ดีไหม เน็ตคาเฟ่เปิดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนทจะทำกาแฟให้เบบกินนะ เป็นกาแฟจากมุคคาพอต จะรอดไหมจ้า เบบกินกาแฟไหมนะ
พี่กินชาเขียว
เออมีชาเขียวแต่สปาร์กนะ อืมชาเขียว
ร้อนไหม
ร้อนนะร้อน
โอ้ร้อนขอบคุณค่ะ หอมยังเลย
เอาไหม
แต่น่าจะร้อนมาก
ใช่ ให้เต็มเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เอ้าเอ้าเอ้า ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ เลอะเทอะหมดเลยเนี่ย <laughs> ขอดมหน่อย อืม ก็ได้อยู่แล้วมั้ง <laughs> น่าจะต้องไปเรียนมาใหม่แล้วแหละ ทำกาแฟแบบเนี้ย ทำไม่เป็นเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะ ปกติเนี่ยจะเป็นคนกินกาแฟกับนมใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องไอ้เนี่ย อี moka pot เนี่ย มันเหมือนเป็นแบบเอสเปรสโซ่ long black อะไรเงี้ย เน็ตก็เลยต้องแบบใส่ไซรัปนิดนึง คนที่นี่เขาก็ใส่ไซรัปเหมือนพวกแบบวานิลาคาราเมลหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ เน็ตชอบน้ำผึ้ง นิดนึง เว้ย Milk on the side อืม ก็ไม่แย่ ยังไม่เลิศเท่าไหร่ เดี๋ยว รอบหน้าแก้ตัวใหม่นะเบส เสียด เสียด
อืมน่ากินจังเลย
น่ากินนะ แต่ไม่ค่อยอร่อยเลย <laughs> ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เน็ตได้นี่มา ตอนแรกนึกว่าที่ดักหนูเนาะ เมื่อคริสต์มาสปาร์ตี้ที่แล้วไอ้เจ้าล็อกกี้ที่ทำงานด้วยกัน ไม่ใช่ล็อกกี้สิแฟนเขาแอบบี้
แอบบี้
เขาได้เป็น Secret Santa ของเน็ต แล้วก็คือเขาก็เลยทักมาถามพี่เมย์ว่าเราอ่ะจะไปตั้งแคมป์เรามีไอ้ตัวนี้หรือยัง ทายถูกไหมว่ามันคืออะไร ไม่ใช่ที่ดักหนูนะคะ มันคือที่ปิ้งขนมปัง มันคือที่ปิ้งขนมปังทุกคน ไม่รู้นะ แต่พอเปิดไฟปุ๊บมันดำเลยอ่ะ นี่ อุ้ย สวยนะ สวยเลย <laughs>
อะไรอ่ะ
ข้างนี้ ได้นะคะ แล้ว นี่ข้างนี้ <laughs> มัวแต่ถ่ายรูป Breakfast หมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> จริงๆยังไม่หมดหรอกเน็ทกับพี่เมย์เราจะไปเดินถ้ำกันต่อแต่ว่าขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เป็นคลิปแบบว่า first time camping พาเพื่อนๆมาเที่ยว camping นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน <laughs> Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas Happy New Year.
เฮ้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เมา